ช่วงนี้มีมที่ฮิตก็คือมีม Super idol 的笑容都没你的甜甜หายไม่รู้สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรานะครับจะไปสร้างตัวละครของคุณให้เป็นเหมือน super idol 的笑容甜甜อะไรเนี่ยแหละก็เป็นอย่างนั้นไปรับชมกันเลย สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือ ไปที่คำว่า search นะครับ เขียนคำว่า idol ไปเลยนะครับ แค่นี้สั้นๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอกับ Super Idol but in Roblox นะครับ เราเข้าไปตรงนี้เลยเนาะ เข้าไปในเกมเลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเจอหน้าอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีให้เลือกอยู่หลายอย่างเลย มีทั้ง map ที่เราสามารถไปที่ผับได้ แล้วก็ถนนที่เป็นมีมเลยนะครับ มีเสียงร้องของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงด้วยนะครับ สามารถใส่ชื่อตัวเองไปได้นะครับ ส่วน IUI เนี่ย อันนี้ Eng ไม่มั่นใจว่าคืออะไรเนาะ เราใส่ชื่อได้นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ชื่อตัวเองไป ดูซิ แล้วก็เป็นเสียงผู้ชายด้วยนะครับ นี่เลยมันก็จะเป็นตัวละครของเรานั่นเองนะครับ เอาลืมเปิดเสียงแล้วหนึ่ง
Super idol 的笑容都没你的甜，8月正午的阳光都没你耀眼。热爱105度的你，滴滴青春的蒸馏水。
อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ มันไม่มีน้ำเสียดายมากเลยเนาะ ถ้าคนสร้างทำน้ำมาได้แบบ สุดปัง แต่เราลองเอาใครดี เอามาคารอฟอีกแล้ว <laughs> ได้ไหม ใช่มาคารอฟปะวะ <laughs> มาคารอฟกู พี่คาชากูเหมือนนี่เลย กรวดน้ำต้นไม้อะ <laughs> ฉันว่ามันต้องเป็นคนนี้นะ
Super idol 都没你的甜。
อูเจ๊สวยมากเลยค่ะ เจ๊สวยมากเลย
热爱105度的你，滴滴青春的蒸馏水。
ก็กรวดน้ำต้นไม้ไปเลยสิครับ เป็นไงกันบ้างเอ่ย ใครอยากจะลองเอามาทำแบบเป็นมีมตลกๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถมาใช้แมปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง EngBearCH Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
Super idol.